สวัสดีครับ จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เอาจริงๆก็ขี้อายก็ว่าได้ครับ ถ้าใครเจอผมก็อาจจะมองผมเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แต่จริงๆผมทำงานด้านเซลล์มาก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นด้านเซลล์อยู่ครับ ฟังดูอาจจะว่าเงียบๆแล้วทำเซลล์ได้ยังไง คือผมคิดว่าสิ่งสำคัญของการเป็นเซลล์คือการรับฟังลูกค้าเข้าใจจุด pain point ของลูกค้า ไม่ว่าคนเราจะพูดเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่เข้าใจลูกค้าจริงๆ เอาคำที่ออกมา มันก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปครับ ผมคิดว่าความต่างของคนเราคือจุดแข็งของแต่ละคนครับ ไม่ต้องเหมือนใคร แต่เข้าใจคนรอบข้างลูกค้าสถานการณ์ต่างๆ adapt วิธีของเราให้ work กับทุกคนกับทุกด้าน